ค่ะก็คือ
นี่
หอที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ก็
ของอาเคน
นั่นแหละ มานั่งปลอมตัวเป็นเด็กอาเคนหนึ่งวันค่ะ โอเค โอ้โห ถ้าไม่มีช้อนแบบ สวัสดีทุกคนตอนนี้เรามาช้อปปิ้งของเข้าบ้านกับแชมมี่ เย้ ฉันไม่ได้เปิดคลิปดีเลยเดี๋ยวค่อยกลับไปเปิดคลิปดีก็ได้
ใช่
นั่นแหละ ตอนนี้เรากำลังจะช้อปปิ้งของเข้าบ้านกันนะคะทุกคน มาดูกันว่าเด็กหอเขากินอะไรกันบ้าง เย้
ตอนนี้เราได้เอาถุงช้อปปิ้งมาสี่ถุงค่ะทุกคน
เรา ไม่น่าจะพอ
ใช่ แล้วเลบอนบอกว่าต้องเอามาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ค่ะ ซื้อทั้งอาทิตย์ค่ะ กินเหมือนแบบอยู่ประเทศไทยนะตอนนี้
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ
ข้าวมันไก่เป็นข้าวเย็นค่ะ กินกันสองคน
ถูกต้อง จะไปดูความพังพินาศของครัววันนี้กันนะคะทุกคน เย้ นี่คือ
ไอ้เขียวแล้ว
เอาเขียวแล้วไฟเขียวแล้วช้อปปิ้งมาเยอะมากทุกคน ตอนนี้นะคะ เราได้ทำการช้อปปิ้งเสร็จแล้ว
ของเยอะมาก
เหมือนย้ายบ้าน คือเหมือนอยู่เป็นเดือน เสียตังค์ไปด้วยนะคะประมาณห้าสิบห้ายูโรนะคะทุกคน ก็ประมาณ
ไม่ได้ยินรถเสียงรถ
สามพันสองร้อยบาท
ไม่ได้ยิน
แล้วเราต้องเดินขึ้นบันไดเองนะคะทุกคน มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือซึ่งช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วชามี่ก็มีเรียนออนไลน์
เฮ้ย
ส่วนเราก็เป็น น้องที่ดีมาเก็บของเข้าตู้เย็นนะคะ เป็นแม่บ้านจำเป็นหนึ่ง
อยู่คนเดียวมันลำบากค่ะ ต้องใช้น้อง
แรงมาก มามาหาคืออะไร มาเป็นคนใช้หนึ่งค่ะทุกคน
นี่โชว์ดินี่มีอะไรในตู้เย็นบ้าง
อ๋อใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนเปิดตู้เย็นมา แทนที่จะแบบมีของให้กิน มีน้ำ มีอาหาร มีแต่ แก่แล้ว แก่แล้วไม่พอ วันหมดอายุ วันที่สิบสาม ซึ่งวันนี้วันที่ สองแล้ว แล้วไม่เอาไปทิ้ง ฮัลโหล ทุกคน อิว ใช้ชีวิตได้ยังไง ฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็ปล่อยทางนั้นเรียนไปก่อน นี่คือ after มีผลไม้ มีเนื้อ มีไข่ มีผัก butter โยเกิร์ต paste ต่างๆ มีนม แบบ full option พอน้องมาแล้ว full option ตอนอยู่คือ ไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม ทุกคนเราจะมาเปิด vlog ตรงนี้ก็คือว่า หลังจากช้อปปิ้งทั้งหมดแล้ว ปล่อยทามี่เรียนไป แล้วก็มาหาข้าวเช้าให้ตัวเองกินนะคะ ซึ่ง เราก็จะทำไข่เจียวแฮม เปิดตู้เย็นออกมา แฮมเน่า แล้วก็ไม่มีถ้วย ไม่มีถ้วยก็เลยต้องตีไข่ในแก้ว นี่คือไข่เจียวของเรา คืออยากหาผักใส่แต่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย แบบอยากร้องไห้ คือแบบแทมมี่ไม่มีอะไรเลยจริงๆ คือฉันจะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไง งงมาก ก็ไปติดตามชม vlog ต่อไปได้เลยค่ะ ไข่เจียว ตอนนี้กำลังเดินไปเรียนกันที่ มหาลัยแทมมี่นะคะเราจะตามติดวันชีวิตแทมมี่วันนี้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ฝนตกด้วย
หนึ่งวันเลยว่า อยู่อาเคนเรียนยังไง แล้วก็ ลำบากขนาดไหนนะคะ เย้ ดูกันได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ใน
ใน Vorlesung ค่ะ อยู่ Audi Max นะคะ ก็คือ หอที่ใหญ่ที่สุด
ใช่
ของอาเคน
นั่นแหละ มานั่งปลอมตัวเป็นเด็กอาเคนหนึ่งวันค่ะ ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ
ต่อแถวเข้าโรงอาหารค่ะ
คือแบบคนเยอะมาก แล้วฝนก็ตกด้วย
ใช่
ชีวิตมันเศร้ามากๆเลยทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะเราอยู่ในเมนซ่าของ อาเวเทฮานะคะ วันนี้มีอาหารอะไรคะ
หน้ามีพอดีเลย
เฮ้ยหมดแล้ว หมดแล้วอดกิน รอก่อนรอก่อน Hi
Hi to Lemon's Vlog.
<laughs> Special.
She's taking over.
โอเคเรา
ทำไมไม่ได้ยิน
จะมาหั่นหมูกันนะคะทุกคน
สูตรหมดแล้วอ่ะมายี่สิบอีกแล้วอ่ะทำยังไง ยังไง
หมูหั่นยากมากไหม
อะไรเลย เข้าขนาดนี้
Je Umsatzvorgang, aber wir haben auch weniger Aussagekraft. Das
โอเค โอ้โห ถ้าไม่มีช้อนแบบ ช้อนต้มเหรอ ก็คือต้องหั่นให้มัน
Korrektur.
ต้องใช้
Jetzt noch die Frage, sind die richtig? Wir wissen natürlich, damit erhöht sich oder verringert sich unser Eigenkapital und Verlust haben verringert.
Einheit beschäftigen wir uns mit dem Umsatz. Es ist aber durch Lagerung.
เย้ทุกคนนี่คือ อะไรนะ
นี่คือหมดแล้ว
ไข่พะโล้
นี่คือหมดแล้ว
อร่อยแค่ไหนก็คือมีคนกินหมดแล้วหนึ่ง
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
<laughs> เห็นหน้าเขาจ้องไหมอร่อยไหม อร่อย
ใครล้างจานวันนี้ แทมมี่ โอเค
ตัวเองนั่งเรียนอย่างเดียวเลย
สรุปมาเรื่องนี้มาทำอะไรมาเป็นคนใช้
แม่ส่งมาเรียนค่ะ แม่ไม่ได้ส่งมาทำกับข้าว แม่ส่งน้องมาทำกับข้าวให้ค่ะ
นั่งรถไฟมาทำกับข้าวให้ เอออย่าง
ขอขอบคุณเชฟเลมอน แล้วก็คนล้างจานเลมอนที่
ไม่ไม่ล้างให้ เราใน common room ไม่มีเครื่องล้างจาน
อัพไซด์
จริงดิ
มีก็แย่แล้ว ไม่ใช่เวเกียนะ
แล้วไปกินมีไหม
เมื่อเวเกียปกติมีเวเกียเราไม่มี เวเกียกระจอกแหละเดี๋ยวต้องหาใหม่
เปิดตัวละครใหม่ตอนจบเนี่ย
บุคคลปริศนาที่ช่วยแกะไข่เมื่อกี้
สวัสดีครับ
นั่นแหละผมมาแค่นี้
ต้องไปตัดคลิปอีก
ใช่
เกียจตัด
จบคลิปค่ะ
จบคลิปแค่นี้ One Day with Tammy และ Lemon ใน University นะคะ
เอ้ย ยังไม่ได้พูดชื่อเลย มหาลัยอะไร
พูดสิ
R W T H Aachen นะคะ
ย่อมาจากอะไรครับ
ย่อมาจาก
Rheinisch
Rheinisch Westfalen Westphalia something
ฮัลโหลจำจำจำชื่อมหาลัยตัวเองไม่ได้ Oh my god
อยู่ search เลย
Technische Hochschule
แล้วที่
ไปเติมข้าวก่อนนะ
ก็ Technische ไง
คิดออก
อ๋อ
เอ้ยคิดออก
นั่นแหละค่ะ มหาลัยในอาเคนมหาลัยหนึ่งที่ชื่อว่า R W T H ค่ะ
มีมหาลัยเดียว
มีสองมหาลัยในอาเคนมี F H กับ R W T H ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไม่เอา
ข้างหน้าสิเขาต้องข้างหลัง
วันนี้แพ็กเกจมาส่งถึงแล้ว
เอามีข้าวหุงข้าว
หม้อหุงข้าวเราจะทำข้าวมันไก่กันนะคะ ทุกคนวันนี้มา ดูกันว่าเมนูวันที่สองของเด็กหอเป็นอะไรกัน หน้าที่อันยิ่งใหญ่ของเด็กหอ
แมลงวันเข้า
ต้องเปิดหน้าต่างออกมาไล่แมลงวัน
อยู่ไหน แกหายไปไหนแล้วเจ้าแมลงวัน
เราเราได้แมลงวันมาแล้วค่ะ ไปปล่อยน้องค่ะ ปล่อยน้อง
พร้อมนะคะ หนึ่ง สองสามปีนปีลีปี
ปิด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 
สุกมาแล้ว
โอเค
มาดูความคืบหน้าของข้าวมันไก่เรากันค่ะ
กลิ่นมาก
แต่ว่า
น่าจะได้กินสามทุ่ม
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
น่าจะสามทุ่มเลย มาแล้วค่ะ
ทานทาราชา โอ้น่ากินมาก
ไก่สุกไหมอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ อะไรขาดไปคะทุกคน แตงกวาค่ะ ไม่มีแตงกวาค่ะ จะทำข้าวมันไก่แต่ไม่มีแตงกวานะคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยขนาดนั้นเชียว ก็คือไม่ต้องกินแล้วนะ ที่จัดจานนี้คือผักชีโรยหน้านะ
อร่อย อร่อย รับรองโดยเชฟเลมอน ก็คือหย่อนอันนี้ที่เหลือลงไป
ค่ะ ฟูมาค่ะ กินกันค่ะ test test ทุกคนตอนนี้
อร่อยมาก
เห็นเห็นทำเหมือนยังไม่เคยกินมาก่อนได้ไหม
จ้า อืม อร่อยมาก
อืมอืม
โอเคไปแล้วไปกินข้าวต่อแล้ว
ขอบคุณเชฟเลมอนที่ทำกับข้าวให้กิน
แล้วแทมมี่ก็จะล้างจาน เย้
จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย